ครบ หกสิบ เงาร่มสักจักเปลี่ยนทิศ นำชีวิตสู่เกษียณต้องเปลี่ยนผัน ชีวิตครูสร้างคุณค่าอเนกอนันต์ ผลสร้างสรรค์สง่างามความภูมิใจ ครูวสันต์วิสิทธิ์มีอิสระ หมดภาระ สี่สิบเอ็ด ปีที่ยิ่งใหญ่ ก้าวแผ่นดินงดงามยิ่งเหนือสิ่งใด รับโชคชัยคำเชิดชู ครูบำนาญ คุณครูวสันต์วิสิทธิ์ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลข้าราชการตัวอย่าง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการ ข้อคิดในการทำงาน จริงจัง จริงใจ และให้เกียรติกัน ครูเพชรสถิตแสงประทีปทอง ขอยกย่อง สามสิบแปด ปีที่ยิ่งใหญ่ แสนงดงามวันนี้ถึงซึ่งเส้นชัย หวังสิ่งใดได้สุขสมพิรมยา คุณครูเพชรสถิตแสงประทีปทอง วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ข้อคิดในการทำงาน ทำหน้าที่ครูผู้สอน ทำงานพิเศษที่ได้รับเลือกตั้ง และทำงานพิเศษที่ได้รับแต่งตั้งให้เต็มความสามารถ ครูสำราญอินประสิทธิ์ สามสิบเก้า ปีอุทิศชีวิตให้ อาชีพครูชนศรัทธากว่าสิ่งใด ถึงเส้นชัยขอเชิดชู ครูบำนาญ คุณครูสำราญอินประสิทธิ์ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ร่วมก่อตั้งวงดนตรีวิมานแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อคิดในการทำงาน จงคิดดี ทำดี ในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม เพื่อประโยชน์ขององค์กรและส่วนรวม ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง สี่สิบ ปีศิษย์ศรัทธาครูนาฏศิลป์ ฝากผลงานคู่แผ่นดินถิ่นอาศัย ครูอมรมาศแสงดอกไม้ ความยิ่งใหญ่คือคุณค่าคำว่าครู คุณครูอมรมาศแสงดอกไม้ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้อคิดในการทำงาน การสอนให้มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดประสิทธิผลในบั้นปลายนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ครูจะต้องพยายามค้นคว้าวิธีการใหม่ๆ ที่คิดค้นขึ้นในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเรียกว่านวัตกรรมการศึกษา ครูดารณีพัฒนศักดิ์พินโย แสนสุขโข สามสิบแปด ปีที่ยิ่งใหญ่ สั่งสอนศิษย์สู่เส้นทางโลกกว้างไกล สิ่งที่ได้คือสุขเกษมเปรมปรีดา คุณครูดารณีพัฒนศักดิ์พินโย วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้ปฏิบัติงานสอนที่โรงเรียนนครสวรรค์ ข้อคิดในการทำงาน ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ครูณัฐการติยสัน สามสิบแปด ปีผูกพันนั้นยิ่งใหญ่ หน้าที่ครูชูเชิดหน้ากว่าสิ่งใด ถึงเส้นชัยคุณค่าล้ำครูบำนาญ คุณครูณัฐการติยสัน วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ครูอาสาสมัครโครงการสอนภาษาไทย และวัฒนธรรมในต่างประเทศ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อคิดในการทำงาน ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องได้ ครูพภัสสร เสืออุดม สมดังจิต สั่งสอนศิษย์ สามสิบแปด ปีที่ยิ่งใหญ่ ผลสำเร็จศิษย์และครูสู่เส้นชัย ฟ้าวันใหม่สุขสถิต นิจนิรันดร์ คุณครูพภัสสร เสืออุดม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับโล่เกียรติคุณ หม่อมงามจิตบุรฉัตร และเข็มเชิดชูเกียรติจารึกข้อความครูดีเด่น ข้อคิดในการทำงาน ทำงานด้วยความเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ ทุกเวลาแก่ทุกคน ครูประนตมีทองต้องจากมิตร สั่งสอนศิษย์ สามสิบห้า ปี นี้ยิ่งใหญ่ นักกีฬานครสวรรค์นั้นเกรียงไกร เส้นทางใหม่เกียรติงามหรูครูบำนาญ คุณครูประนตหมีทอง วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูผู้สอนวิชาพลานามัยดีเด่น ของสำนักงานสามัญศึกษา จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง ข้อคิดในการทำงาน พยายามทำงานให้คุ้มค่าตัว ครูมีทวนสมบัติปันวันสุขศรี ครบ สามสิบสาม ปีที่ยิ่งใหญ่ สั่งสอนศิษย์สู่เส้นทางโลกกว้างไกล ครูก็ถึงเส้นชัยในวันนี้ คุณครูมีทวนสมบัติปัน วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้ปฏิบัติงานสอนที่โรงเรียนนครสวรรค์ ข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน ครูจินตนาสมศิลป์ยินดียิ่ง ยี่สิบแปด ปีสุขจริงค่ายิ่งใหญ่ คหกรรมอาชีพครูสู่หลักชัย เส้นทางใหม่ชนเชิดชูครูบำนาญ คุณครูจินตนาสมศิลป์ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี ข้อคิดในการทำงาน มีความสุขกับงานที่ทำ ครูสุรินทร์ดำรงโพวัน ผลรังสรรค์ สี่สิบเอ็ด ปีที่ยิ่งใหญ่ ค่าของคนผลของงานนั้นเด่นไกล ครูบำนาญคือเส้นชัยในชีวิต คุณครูสุรินทร์ดำรงโพวัน วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตรและเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ข้อคิดในการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ครูฝ่ายปกครอง ดูแลนักเรียนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ครูณัฐนันท์ หล่อสมฤดี หมดภาระ สามสิบเอ็ด ปีที่ยิ่งใหญ่ ครูเชี่ยวชาญมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด จิตผ่องใสบุญรักษาพระคุ้มครอง คุณครูณัฐนันท์ หล่อสมฤดี วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยประธานกรรมการคุรุสภา ณ วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อคิดในการทำงาน ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยไม่ตั้งใจจริง ครูปราณีดิษฐ์เจริญจำเริญยิ่ง สามสิบเก้า ปีสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ค่าแห่งครูประเสริฐยิ่งเหนือสิ่งใด ชีวิตใหม่งามรู้ครูบำนาญ คุณครูปราณีดิษฐ์เจริญ วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ เป็นที่ปรึกษาการแข่งขันกระบวนการการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ระดับประเทศ ครั้งที่ สิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ข้อคิดในการทำงาน ทำทุกวันให้เต็มความสามารถ ครูดนัยเชื้อสกุลบุญสนอง สามสิบสอง ปีสร้างงานทันสมัย หมดภาระถือ ไอแพด สอนออนไลน์ เริ่มต้นใหม่ชีวิตหรูครูบำนาญ คุณครูดนัยเชื้อสกุล วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ออกแบบจัดสวนและควบคุมการจัดสร้างพลับพลารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เนื่องในวโรกาสเสด็จเปิดป้ายอาคารเรียน โรงเรียนร่มเกล้าวัฒนานครปราจีนบุรี รัชมังคลาภิเษก จังหวัดสระแก้ว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ครูพัชรินทร์ทิพย์เมืองพรหม ชื่นพิรม ยี่สิบแปด ปีนี้ยิ่งใหญ่ เริ่มบรรจุครบเกษียณงานเปลี่ยนไป สิ่งที่ได้คือคุณค่า คำว่าครู คุณครูพัชรินทร์ทิพย์เมืองพรหม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกียรติประวัติความภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิบห้า ท่านต้องอำลาจากหน้าที่ หกสิบ ปีสู่เส้นทางอย่างสดใส ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จารึกไว้ค่าแห่งครูคู่แผ่นดิน
มาจากคนละพ่อละแม่ แต่หัวใจเดียวกัน มาจากคนละห้องละชั้น แต่สถาบันเดียว มาจากคนละถิ่นละฐาน แต่หัวใจกลมเกลียว นี่คือโรงเรียน Nakhonsawan School เรา
แดนม่วงขาวให้เราแต่สิ่งดี กลับมาวันนี้ ก็ยังมีแต่ให้
เป็นความทรงจำไม่เคยเลือนจากใจ จะนานแค่ไหน รักม่วงขาวเหมือนเดิม จะนานแค่ไหน เรารักม่วงขาวเหมือนเดิม